สวัสดีค่ะ แอมจิดาภาค่ะ กับรายการ Rama Variety รายการที่เปิดมิติใหม่ รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่อยู่ใกล้ตัวคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอมยังคงอยู่ที่ภาควิชาการวิภาคศาสตร์คลินิก สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แอมได้มีนัดกับรองศาสตราจารย์ นาวาโท ดรนายแพทย์สรยุทธชำนาญเวชค่ะ จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการใช้ร่างอาจารย์ใหญ่สำหรับการฝึกหัตถการ เดี๋ยวเราไปพบท่านกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แอมได้อยู่บริเวณหน้าห้อง โอ อาร์ จำลองค่ะ ซึ่งได้นัดอาจารย์ไว้จะมาพูดคุยเรื่องการผ่าตัดอาจารย์ใหญ่นะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ
ยินดีครับ ยินดีครับ
กำขออนุญาตนะคะ บุกมาที่เขาเรียกว่าห้อง โอ อาร์ จำลองใช่ไหมคะ
ครับผม
ห้องนี้อาจารย์ตั้งใจทำเป็นเหมือนเสมือนจริงใช่ไหมแอมทราบมารายละเอียดยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ เอ่อห้องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นห้องจำลอง การปฏิบัติการผ่าตัด
อ๋อ
เอ่อในภาษาอังกฤษใช้คำว่า simulation lab คือเราจะจำลองสิ่งแวดล้อมต่างๆ ให้เหมือนกันในห้องผ่าตัดจริงๆ
อือหือ
เพื่อให้สร้างบรรยากาศให้กับผู้เรียนก็คือนักศึกษาแพทย์ของเราได้มาทำการเรียนเอ่อผ่าตัดร่างอาจารย์ใหญ่นะครับ
อืม อืม ค่ะก็
เพื่อสร้างองค์ความรู้ประสบการณ์ให้กับเขาครับ
ในการเรียนการสอนนะคะอาจารย์ หนึ่ง หนึ่งครั้งเรียนกี่ชั่วโมง
ตั้งแต่ สาม ชั่วโมงขึ้นไป
สามชั่วโมงขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่ครับ ในลักษณะการเรียนการสอนเนี่ย
อือหือ
น้องๆนักศึกษาแพทย์จะต้องเตรียมตัวมาก่อน แบ่งเป็น section ต่างๆนะครับให้น้องๆนักศึกษาแพทย์ได้เตรียมตัว
ค่ะ
เสร็จแล้วการเข้ามาเรียนในห้องเรียนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการถามตอบ หรือการฝึกปฏิบัติจริงนะครับ
อืม
เช่น ในกรณีที่ผมดูแลเกี่ยวกับเรื่องทางด้านระบบประสาท
ค่ะ
น้องๆก็อาจจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดสมอง
โอ
การดูแลโรคทางระบบประสาท
้ อืม
กระดูกสันหลังเส้นประสาทส่วนปลายเป็นต้นนะครับ
อืม อือหือ ก็คือมีการเรียนรู้มาจาก paper ที่เราส่งให้เรียนรู้ก่อนแล้วพอหลังจากนั้นก็เข้ามาสู่
ใช่ครับ
part ห้องเรียนจริงๆ ที่เป็นเชิงปฏิบัติก็พูดได้เลย
ถูกต้อง
เอาแหละ เมื่อเข้ามาเรียนตรงนี้ สาม ชั่วโมง ลำดับแรกเลยที่จะได้เรียนรู้คืออะไรคะอาจารย์
ในการเรียนการสอนที่ห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยนะครับจะเป็นการเรียนการสอนทางด้านกายวิภาคทางคลินิกเป็นหลัก
กายวิภาคทางคลินิกเป็นหลักยังไงคะ
ใช่ ก็คือ เป็นการเรียนกายวิภาคเพื่อการรักษาหรือดูแลคนไข้จริงๆ
อ๋อ
เพราะว่าการเรียนกายวิภาคแบบดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นการเรียนกายวิภาคในลักษณะแบบภาพกว้าง
ค่ะ อือฮึ
แต่พอในทางการปฏิบัติทางคลินิกจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะต้องโฟกัสมาลงไปให้เห็นรายละเอียดของบริเวณตำแหน่งที่เราสนใจที่เราเรียกว่าพยาธิสภาพ หรือตำแหน่งของกายวิภาคที่ปกติ
อืม ค่ะ
ทำให้เด็กได้เห็นความแตกต่างระหว่างปกติกับผิดปกติเป็นยังไง
อื
ในทางคลินิก
ม บริเวณตรงหน้าแอมตรงเนี้ยที่เราเรียกตรงนี้เราเรียกว่าเป็น
ครับ จริงๆแล้วอันนี้คือบรรยากาศของผ่าตัดจริงๆ
ค่ะอาจารย์
นะครับก็จะมีโคมไฟมีเตียงผ่าตัดนะครับ
อ่ามีโคมไฟตรงนี้
มีสิ่งแวดล้อมของทางหมอดมยาหรือวิสัญญีแพทย์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นอกจากกายวิภาคแล้วเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ถึงการปฏิบัติตัว
อืม
ในห้องผ่าตัดว่าหมอผ่าตัดหมอดมยาพยาบาลห้องผ่าตัดพยาบาลดมยาเขาทำงานกันยังไงดูแลกันยังไงมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไร
อือฮึ อื
ต้องระมัดระวังเรื่องของอันตราย
ม ค่ะ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของคนไข้อย่างไรอะไรเงี้ยครับ
ร่างอาจารย์ใหญ่ที่เรานำมาใช้สำหรับการฝึกหัตถการนะคะ เขาเรียกว่ามีลักษณะยังไงที่เราจะต้องใช้บ้างคะอาจารย์
ร่างอาจารย์ใหญ่ที่เราได้รับความกรุณาจากท่านอาจารย์ใหญ่ที่ท่านบริจาคร่างให้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะเตรียมร่างในลักษณะของร่างอาจารย์ใหญ่แบบนุ่ม
แบบนุ่ม
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า soft cadaver
จำได้ว่าการรักษาสภาพจะมีสามแบบ
ครับ
แต่ที่เราจะใช้ก็คือของหัตถการที่เราจะฝึกเนี่ยจะเป็นแบบนุ่ม
ใช่ครับ
อ๋อ ทำไมถึงเป็นแบบนุ่ม
เพราะว่าจะทำให้การรับสัมผัสของผู้เรียนเนี่ย
อืม
เหมือน
เสมือนจริง
เหมือนเสมือนการดูแลคนไข้หรือผ่าตัดคนไข้จริงๆถ้าเราไปใช้ร่างอาจารย์ใหญ่แบบที่เราผ่านการดองร่างด้วยสารฟอร์มาลีนเนี่ย
ค่ะ
ร่างอาจารย์ใหญ่ท่านจะแข็งมาก
อื
เพราะนั้นการรับสัมผัสบางอย่างเนี่ยมันจะผิดปกติไปซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการผ่าตัดจริง
ม ค่ะอาจารย์
ร่างอาจารย์ใหญ่แบบนุ่มหรือ soft cadaver เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญและยังหาอะไรมาทดแทนไม่ได้
อืม
ในการเรียนการสอนกายวิภาคทางคลินิกเพราะจะทำให้หมอหลายๆสาขาวิชา
ค่ะ
นะครับรวมทั้งตัวนักศึกษาแพทย์ด้วยเนี่ยได้ประสบการณ์จริงในการผ่าตัดและสร้างความปลอดภัยได้ทักษะก่อนที่จะไปดูแลหรือรักษาผ่าตัดคนไข้จริงๆ
และแอมก็ทราบมาว่าปัจจุบันค่ะก็มีสาขาเยอะแยะมากมาย ก็เรียกว่าภาคดีกว่า ที่แบบนักศึกษาแพทย์เราเรียนแล้วก็จะย่อยเป็นสาขาเยอะแยะมากมายสาขาไหนคะที่จะมาทำหัตถการแบบนี้
ครับ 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 ถ้าเราพูดถึงวิชาการแพทย์สมัยใหม่มันจะมีสี่เสาหลัก
ค่ะ อ่า
ก็คือศัลยกรรมอายุรกรรม
ค่ะ อืม
กุมารเวชแล้วก็สูตินรีเวชแต่จริงๆแล้วก็จะมีเสาย่อยๆอีกเยอะแยะนะครับเช่นหูคอจมูก
ค่ะ อืม แยกทางเฉพาะทางมา
จักษุ ใช่ครับผิวหนังนะครับหรือพยาธินะหรือนิติเวช
ค่ะ อืม
เสาย่อยๆเหล่านี้ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละที่จำเป็นจะต้องใช้ร่างอาจารย์ใหญ่ในการเรียนรู้
อื
และเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เกิดทักษะกับผู้เรียนด้วยครับ
ม
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นภาควิชาศัลยศาสตร์ของผม
อ่ะของอาจารย์
มีสิบสาขาวิชา
สิบสาขานะ
เยอะมากซึ่ง
คือภาคหนึ่งก็ย่อยมาสิบสาขาแล้วนะ
ใช่ซึ่งเขาแบ่งตามอวัยวะหรือระบบของร่างกาย
อืม
เช่น เช่น ระบบประสาท
อ่ะนี้ที่อาจารย์แบบถนัดเลย
ใช่ ลำไส้
อ่ะย่อยลงมา
นะครับ หัวใจปอด
อืม
หรือว่าศัลยกรรมสำหรับผู้ป่วยเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้า
ค่ะ
ลงไป
อือหือ
ศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ
อืม
ศัลยกรรมตกแต่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
แล้วทำไมเราจะต้องมีการนำเกี่ยวกับร่างของอาจารย์ใหญ่ค่ะมาฝึกก่อนที่จะไปร่างจริง
อืม คือในความเห็นผมนะครับ มันมีความสำคัญมาก
อืม ค่ะอาจารย์
เพราะว่าการที่เราจะสร้างทักษะของการผ่าตัด ความสัมพันธ์ระหว่างตา มือ
ค่ะ
การตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ลงมือผ่าตัดจริงเนี่ย ทักษะเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้น มันยังไม่สามารถทดแทนได้ด้วย
อืม
วี อาร์ เอ อาร์
อืมถูก
นะครับ หรือว่า
อนาโตมีจำลองก็ยังไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ หรือว่าจากหุ่นอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่เพียงพอ
อืม อืม
นะครับ อันนี้มันเป็นขั้นตอนที่ก่อนที่เราจะเข้าไปทำการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยจริงๆ เพราะมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการผ่าตัดเนี่ย มันจะจัดท่าคนไข้ยังไงนะครับ
อืม
การเตรียมพื้นที่หรือบริเวณที่เราจะทำการผ่าตัดที่เรียกว่า work space เนี่ยต้องทำยังไง
ค่ะ เฮ้ย
และจริงๆมันไม่ใช่แค่ของการเพิ่มทักษะอย่างเดียว มันยังมีประโยชน์เกี่ยวกับการไปบูรณาการกับสาขาวิชาอื่นๆ
อืม เอางี้ดีกว่าอาจารย์ยืนตรงนี้แล้วแอมเห็นในห้องที่เราจำลองเป็นเหมือนห้องผ่าตัดหรือว่าห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบเนี่ยอุปกรณ์เยอะมาก
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างคะสำคัญสำคัญ
โดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ตัดเฉพาะส่วนของศัลยกรรมออกมาก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเราเรียกว่า table หรือเตียงสำหรับ
อ่ะ
วางร่างอาจารย์ใหญ่
โอเคเตียงตรงนี้นะก็
ใช่ครับก็จะเป็นเตียงที่เราเอาไว้ใช้งานได้จริงในห้องห้องผ่าตัดจริงๆ มีการปรับไฟฟ้าได้
ค่ะอาจารย์
มีการเอ็กซเรย์ผ่านได้
รอรอยังไงปรับไฟฟ้ายังไงคะอาจารย์ลอง
ก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านนี้ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวได้ให้อาจารย์ได้ลองอ่าปรับไฟฟ้า
คือในเตียงผ่าตัดจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะปรับด้วยสวิตช์ไฟฟ้านะครับเพราะว่าก็เป็นเทคโนโลยีที่ที่ตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับทั่วโลกสมัยก่อนอาจจะใช้มือหมุนหรืออะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเราใช้สวิตช์ไฟฟ้าหมดแล้ว
ค่ะอาจารย์ อืม อืม
เช่นให้มันขึ้นลงเตียงสูง
อ่าโอเค
นะครับ หรือจะปรับหัวขึ้นหัวลงก็ได้นะครับ เอาหัวขึ้น
อ่า ก็จะมีเป็นเฉพาะทางอันนี้ลงนะแล้วก็ขึ้น
ใช่ครับ อย่างเงี้ยครับ หรือเอาเท้าขึ้นเท้าลงยกได้หมดเลย
โอเค
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เอาไว้เป็นเสาแขวนน้ำยาแขวนยาตางๆใช่
อ่ะ อ่ะจำล่องเหมือนห้องผ่าตัดเนาะก็ต้องมีสายน้ำเกลือ
ใช่ก็ต้องมาแขวนไว้อย่างเงี้ยนะครับ
เอยหรือแบบ ในในภาพยนตร์หรือว่าหนังที่เราเห็นบางทีมีเป็นแบบเลือดใช่ไหมคะสายเลือดที่
ด้วยได้หมด ถ้าเป็นสารน้ำที่เราใส่เข้าไปในร่างกาย
ที่แบบแขวน อ่าใช่
ไม่ว่าจะเป็นเลือด เป็นน้ำเกลือ เป็นยาได้หมดเลย คือเสาเนี้ยมันมีประโยชน์นอกจากที่จะแขวนอย่างเดียวแล้วมันจะอาจจะติดเครื่องที่เราเรียกว่าปั๊ม
แล้วแต่ ปั๊ม
เป็น infusion ปั๊ม ซึ่งบางทีเราต้องการความละเอียด
อื ม
ระดับ ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็สามารถปรับได้ หรือน้อยกว่านั้นน้อยกว่า
อ๋อ
ศูนย์จุดห้า เป็น ศูนย์จุดสองห้า ซีซี ต่อชั่วโมงอะไรก็ทำได้
อืม
เครื่องปั๊มพวกนี้ก็จะช่วยดันสารน้ำเข้าไปในร่างกายเพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์ของเสา
อ๋อ
ในส่วนนี้ก็จะเป็น หมอคุณหมอวิสัญญีแพทย์เขาจะดูแลที่อยู่หัวเตียงใช่ก็จะเป็นเรื่องของการปรับแก๊สให้ดมสลบนะครับการให้ออกซิเจนซึ่งมีความสำคัญมาก
อ่ะ เกี่ยวกับการวางยาสลบ อืม
ถ้าคนไข้ขาดออกซิเจนก็เสียชีวิตได้
ค่ะ คือคอยดูการเต้นของแบบหัวใจความดงความดันอย่างนี้ถูกต้องไหมอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง ใช่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่างานของท่านสำคัญขนาดไหน
สำคัญมาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่ที่เราทำก็ส่วนหนึ่งก็เป็นวิสัญญีแพทย์ ส่วนหนึ่งก็เป็นศัลยแพทย์
ใช่แล้วไฟพวกนี้ล่ะคะอาจารย์จะช่วยยังไงบ้าง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟสำหรับการผ่าตัด
อ๋อ
ราคาค่อนข้างแพงมากเลยครับ
อือหือ
อันนี้เป็นโคมไฟที่เราใช้จริงในห้องผ่าตัด แล้วก็คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ ผมรบกวนเราเข้ามาสุมหัวด้วยกัน
อ่ะได้ค่ะ
เห็นอะไรไหมครับ เราลองสุมก้มลงมา
เออ
ไม่มีเงาฮะ
ใช่
หรือมีเงาน้อยมาก
โอ้ใช่
นี่คือนี่คือคุณสมบัติของไฟผ่าตัดที่สำคัญคือมันมันไม่ทำให้เกิดเงา เวลาเราสุมหัวเข้ามาใน
อืม
field ผ่าตัด เพราะบางที field ผ่าตัดเราไม่กว้าง
ใช่ ถูกจะเป็นพื้นที่เล็กๆแคบๆแล้วบางครั้งก็คือบุคคลเยอะไหนจะเป็นคุณหมอไหนจะเป็นผู้ช่วยอีกไหนจะเป็นวิสัญญีอีกถ้าอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ อ่า ผู้ช่วยพยาบาลอืม ใช่สุมหัวกันเข้ามาเนี่ยมันจะไม่มีเงามาบัง
แล้วก็อื่นๆอุปกรณ์ทั่วไป
ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มันเฉพาะและสำหรับการผ่าตัดแต่ละส่วน เช่น สมมุติถ้าผ่าตัดสมองของผมก็อาจจะต้องมีตัวสว่าน
ค่ะ สว่าน
เออมีเลื่อยไฟฟ้าเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อเอาเป็นว่านี่คืออุปกรณ์เบื้องต้นละกัน
เบื้องต้นนี่คือเบื้องต้นจริงๆเลย
ใช่ที่เราให้คุณผู้ชมนะคะได้ดูกันเดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพักกันสักครู่แต่ยังไม่ได้ไปไหนนะคะอาจารย์ยังอยู่กับน้องแอมแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการผ่าตัดแล้วก็อาจารย์ใหญ่เรื่องของหัตถการค่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะในเบรกที่แล้วเราได้คุยกันถึงเรื่องของอุปกรณ์ค่ะการจำลองสถานที่ในการเรียนการสอนให้กับน้องๆนักศึกษาแพทย์รวมไปถึงค่ะก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการนำร่างของอาจารย์ใหญ่นะคะมาทำหัตถการต่างๆค่ะในช่วงนี้ค่ะแอมเองก็อยากจะมาทราบเรื่องของบทบาทกันบ้างดีกว่าว่าร่างของอาจารย์ใหญ่ที่เราจะใช้ในการมาทำการวิจัยมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับผม หลักๆแล้วแบ่งเป็นสองประเด็นนะครับ
อือหือ
สำหรับร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยมีประโยชน์อย่างมาก ประโยชน์ด้านที่หนึ่งก็คือการฝึกหัตถการฝึกทักษะประสบการณ์ในการทำหัตถการให้กับแพทย์ตั้งแต่ระดับนักศึกษาแพทย์ไปจนถึงแพทย์ที่จบเฉพาะทางแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องฝึกหัตถการอยู่
อืม
แล้วก็อาจจะมีบทบาทในเรื่องของการนำเครื่องมือใหม่ๆมาใช้
อื
นี่คือบทบาทที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับการเรียนการสอนเพื่อที่จะฝึกทักษะ
มค่ะ
การผ่าตัด อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญก็คืองานวิจัย
ค่ะ
อย่างที่เรียนให้ทราบครับ ในปัจจุบันมันไม่ใช่เฉพาะงานวิจัยทางการแพทย์อย่างเดียวที่จะมาศึกษากายวิภาคของมนุษย์ แต่มันจะรวมไปถึงการนำร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับเครื่องมือ โดยเฉพาะทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ เช่น ใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
อืม วิศวกรรมชีวะทางการแพทย์ที่อาจารย์ได้บอกแอมไปเมื่อเบรกที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเราจะนำมาวิจัยแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับอย่างเช่นเครื่องมือ
เครื่องมือเทคนิคต่างๆ ที่เอางานทางด้านวิศวกรรมที่มุ่งเป้าเกี่ยวกับวิศวกรรมชีวการแพทย์เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เอามาใช้
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
อืม
เครื่องมือนำทาง
ค่ะ
หรือแม้แต่เครื่องมือตัดจี้ทาง มันมีประโยชน์อย่างมากเลยครับ
อืม ซึ่งตรงเนี้ยแอมเห็นภาพเลยนะว่ามันจะสามารถมาช่วยในเรื่องของการรักษาหรือว่าอ่าเราแบบบางครั้งบางจุดที่มันเข้าถึงยาก
ถูกต้อง ใช่ครับ
ตรงเนี้ยก็จะช่วยเข้าไปถึงจุดหรือว่าเป้าหมายนั้นได้ดีถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ มันจะเป็นประโยชน์กับคนไข้อย่างมากในเรื่องของความถูกต้องแม่นยำ
อืม
แล้วก็ทำซ้ำได้
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยในฐานะที่อาจารย์เองก็โอ้โหเรียกว่าการผ่าตัดเนี่ยประสบการณ์เยอะมากค่ะ ยี่สิบห้า ปีโดยประมาณ มีอุปสรรคหรือว่าเจอปัญหาในขนาดการทำงานบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ การทำงานทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรค
อืม
แล้วงานของเราเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของคน
ค่ะ
คนไข้ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง การทำงานเป็นทีมมีเรื่องสำคัญครับ เพราะว่าอุปสรรคส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลความปลอดภัยกับคนไข้
อืม ค่ะ
การ ดูแลความถูกต้องแม่นยำที่จะต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนไข้
อืม
อันนี้เป็นอุปสรรคอันหนึ่ง อุปสรรคถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าการผ่าตัดรักษาในปัจจุบันเนี่ยมันมีต้นทุนนะครับแล้วอันนี้มันจะเป็นเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้บางทีเรามีข้อจำกัด
อืม ค่ะมีคอสเนาะ
แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องเอาประโยชน์ของคนไข้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ บางทีค่าใช้จ่ายที่ได้หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องขอรับบริจาค
อืม
แทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เราก็เหมือนคอยช่วย support อยู่หลาย ๆ อย่าง นอกจากจะทำหน้าที่ของตัวเองในการดูแลเคสคนไข้ในการผ่าตัดแล้วก็ยังมีเรื่องของการช่วยทุนทรัพย์ต่าง
ครับ
ๆด้วยในบางกรณีเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วก็มีความจำเป็นใช่ใช่ครับ
และอย่างเงี้ยนะคะแอมเชื่อว่าเราเจออุปสรรคบางครั้งปกติแหละอาจารย์ คนเราท้อบ้างเหนื่อยบ้าง แต่เมื่อกี้หลังไมค์แอบฟังมาอาจารย์บอกว่าทุกวันนี้สตาร์ทรถก็ยังมีความสุขอยู่ เพราะฉะนั้นความสุขที่อาจารย์ได้ทำในหน้าที่แบบนี้คืออะไรหรอ
ครับ สุดท้ายแล้วพอคนไข้ปลอดภัย
อืม
ผมไม่ได้จะดราม่าหรือโอเวอร์ไป
อืม
บางทีพอคนไข้เราปลอดภัยอ่ะ
ค่ะ
ถึงแม้มันจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราแลกไป
อืม
นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนเรื่องรายได้หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกที เพราะจริงๆแล้วการรักษาผ่าตัดคนไข้เนี่ย เงินกับวิธีการรักษาเนี่ยมันมักจะสวนทางกัน
อืม
ซึ่งโชคดีที่รามาธิบดีมีมูลนิธิรามา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมูลนิธิรามาธิบดีก็จะช่วย support หรือสนับสนุน การดูแลผู้ป่วยตรงนี้ให้เราได้ด้วยครับ
นี่ก็คือความประทับใจเนาะที่แบบเรายังได้ทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็อย่างที่ทราบค่ะว่าเนื้องานของอาจารย์เองอะเหนื่อยมากเลยนะ เพราะอาจารย์เองก็ดูแลเกี่ยวกับเคสฉุกเฉินด้วย แล้วก็เฉพาะทางด้วยแทบจะ
ด้วยครับ ครับ
standby กันเลยทีเดียวนะคะเรื่องวันหยุดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคุณผู้ชมนะคะ
ก็มีความจำเป็น
เอาล่ะท้ายสุดค่ะ อยากให้อาจารย์นะคะฝากอะไรแก่คุณผู้ชม หรือใครที่ยังลังเลสนใจนะ อยากจะมาบริจาคร่างกายค่ะ
อืม
อยากจะแบบเป็นส่วนหนึ่งในการนำสิ่งที่เรามีอยู่
ครับ
เขาเรียกว่าบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตแล้วกัน มาส่งต่อ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะครับ
อืม
สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาแล้วแล้วคิดว่าการบริจาคร่างเนี่ย ทำด้วยความเต็มใจแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับทางครอบครัวผมอยากจะเป็นหนึ่งเสียงที่สนับสนุนว่าการบริจาคร่างหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากกับการเรียนการสอนทางการแพทย์ จริงๆก็มีตัวอย่างของบุคคลสำคัญหลายท่านนะครับในประเทศไทยเช่นเช่นหลวงพ่อคูณนะครับท่านก็บริจาคร่างเพื่อให้เป็นประโยชน์กับการเรียนการสอนทางการแพทย์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อันเนี้ยมันต้องเป็นความเข้าใจของตัวเราเองเป็นความเต็มใจของตัวเราเองแล้วก็อย่าลืมบอกกับทางครอบครัวว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
อืม
ยังไงก็ตามสำหรับคนที่สนใจบริจาคร่างนะครับเพื่อจะเป็นอาจารย์ นะครับให้กับนักศึกษาแพทย์ต่อไปในอนาคตเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีหรือแม้แต่ที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะครับซึ่งเรากำลังพัฒนาศูนย์การเรียนการสอนของเรานะครับทางด้านกายวิภาคคลินิกขึ้นมานะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลทางการแพทย์แล้วก็ทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ด้วย
ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ที่ตัวเรานะ เรื่องของการบริจาคร่างกายอยู่ที่ความสมัครใจตัวเราก่อน แล้วก็อย่าลืมบอกคนในครอบครัว บอกคนรอบข้าง ให้เห็นในสิ่งที่เราตั้งใจแล้วกันจะได้ไม่มีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันตอนหลังนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
ในวันนี้ค่ะ แอมก็ต้องขอขอบคุณค่ะ รองศาสตราจารย์นาวาโท ดรนายแพทย์ สรยุทธชำนาญเวชมากๆ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กับน้องแอมในวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ส่วนเบรกหน้าค่ะ แอมมีภาพบรรยากาศงาน Music Festival จัดขึ้นที่สวนสุขวนา ดาดฟ้าโรงพยาบาลรามาธิบดีมาฝากกันค่ะ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล จัดกิจกรรมดนตรีในสวนสุขวนา กิจกรรมนี้เป็นการแสดงความสามารถของเหล่านักศึกษาแพทย์ พยาบาลที่มารวมตัวกันในครั้งนี้ โดยภายในงานค่ะ เต็มไปด้วยความสนุกสนานและผ่อนคลาย จะสนุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
พวกเราก็มาจากชมรมรามาโลดี้นะคะ เป็นชมรมร้องประสานเสียงค่ะ ก็จะมาร้องในงานนี้ด้วย ก็ไม่ถึงกับนักร้องหรอกค่ะ แต่ว่าก็มาร้องเพลงด้วยกันค่ะ จริงๆ ไม่เคยได้มีโอกาสมางานแบบงานบนดาดฟ้าหรือว่าแบบเป็นงานแฟนแทสเมื่อก่อนเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจในงานวันนี้มากแบบว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้าง homey มากๆ แล้วก็อบอุ่นมาก
ตอนแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แต่ว่าแบบพอได้ซ้อมได้แบบเออรู้สึกว่าเราจะมามีความสุขกับทุกคนก็แบบหายตื่นเต้น แล้วก็บรรยากาศในงานวันนี้ก็แบบดีมากเลยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเข้ากับเพลงที่เราจะร้องกันค่ะ
มีมาหลายเพลงเลยค่ะ ก็มีเพลงเอ่อของ No One Else แต่ว่ายังไม่บอกนะว่าเพลงอะไร แล้วก็มีเพลงอังกฤษ แล้วมีเพลง Medley ด้วย ก็มารอชมกันในงานนะคะ
ก็หลักๆเราก็จะนัดซ้อมกันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็จะนัดกันมาอยู่ที่ที่นี่แหละค่ะ ห้องสโนสโมสรนักศึกษาแล้วก็มาร้องเพลงด้วยกัน
อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาก็รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่อยากให้มีแบบนี้เรื่อยๆ ทุกปลายปีนะคะ เพราะว่าทุกคนก็แบบผ่านอะไรมาเยอะในในหนึ่งปีเนาะก็อยากจะให้มาแบบย้อนรำลึกถึงปีนี้แล้วก็มีความสุขกับทุกๆคนด้วยกันในแบบเทศกาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฉันคนเดิมทุกทนไปกับวันที่เธอจาก ลา เจ็บสิ่งทุกสิ่งที่เคยต้องการ
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย และหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงเรา
ฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป สักวันฉัน
ครับผมสิริชัยหงส์สงวนศรีนะครับ เป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับ ก็ดูแลการทำกิจกรรมต่างๆของนักศึกษาครับ บรรยากาศดีมากครับฮะก็ หลังจากที่เราไม่ได้จัดมา สอง ปีในช่วงโควิดระบาดนะครับจริงๆเรามีการจัดดนตรี คอนเสิร์ตอย่างของนักศึกษาแพทย์รามาธิบดีอย่างเนี้ยทุกปีนะครับ แต่ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้งดไปเนื่องจากมีการระบาดของโควิด ปีนี้ก็เป็นการกลับคืนมาจัดนะครับก็ทำให้นักศึกษา ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็เฝ้ารอคอยนะครับที่จะมารับชมการแสดงดนตรีของวันนี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศในงานกิจกรรมดนตรีในครั้งนี้ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศที่ไหนกันอีกห้ามพลาดเลยค่ะ